คนหาใส่กันโลดบัดนี้ เป็นตาแซ่บจังเลย เมนูนี้ตั้งสูตรขึ้นมาใหม่เนาะ ตีนไก่ลอยน้ำปลาแดกเพิ่นว่า สบายดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะ มื้อนี้หยกสิยำขาหมู นี่เด้อ อันนี้จะเป็นขาหมูอัดเนาะ ขาหมูอัดอันนี้ก็คือว่าบ่ได้หาแต่ซื้อมาเนาะ ซื้อมาโดนแล้วเนาะ อยู่ในช่องฟรีซอยู่ในบ้าน อันนี้หยกหั่นเรียบร้อยแล้ว นี่ หั่นแล้วเตรียมที่จะยำเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหน้าตายำขาหมูอัดเฮาสิเป็นจั่งใด อันนี้ที่เฮาซื้อมาเป็นยี่ห้อนี้เนาะ นี่ของ VT เนาะ นี่ อยู่ฮ้านแหนมเนือง พอดีผ่านอุดรเนาะ ก็เลยแวะซื้อมา อันนี้ก็หั่น ขามันก็ต้องยาวแหละ ขายาวส่ำแขนพู้นแหละ นี่แหละ อันนี้หั่นกินสิเบิดแล้ว <laughs> หลังจากที่เฮาซอยขาหมูเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็คือผ่าสี่เนาะ หั่นสี่ชิ้น เป็นวงแหวนแล้วก็ผ่าสี่เนาะ มาเบิ่งว่าเฮาสิใส่อีหยังต่อจากนี้ ก็สิเป็นหอมใหญ่เนาะ นี่ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชีไปซั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ลมเย็นๆ ข้างนอก โอ้ย น้ำหูน้ำตาสิมา น้ำหอมเด้อบัดนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดกินอยู่ร้านเนาะ บ่ได้กลับบ้าน เพราะว่ากลับบ้านไป ไปเฮ็ดมันเดิก ก็เลย ระหว่างใกล้สิปิดร้านช่วงทุ่มกว่าๆ ก็เลยชิ่งมาเฮ็ดกับข้าวก่อน ปิดร้านแล้วก็พอดีกินข้าวเนาะ เฮาสิใส่ต้นหอมผักชีก็ได้เลย หรือใส่ตั้งโอก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่เฮาซื้ออิหยังมาได้อันใดก็ใส่อันนั้นเนาะ หั่นรวมลงไปก่อน แล้วหยกก็สิมาปรุงทีเดียวเนาะ นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ใส่ไว้เรียบร้อย เอาบักพริกมาใส่ ซอยบักพริกสดใส่ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นหมากพริกแล้วบัดนี้ เขียงเอย มีดเอย บ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นของที่เฮาใช้ประจำอยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ในบ้านมันจะเป็นเขียงใหญ่ เป็นมีดใหญ่ เฮาก็สิถนัดมือกว่า อยู่ประเทศไทยส่วนหลายบ่ค่อยได้เฮ็ดได้ซื้อกินดอก ส่วนหลายมีแต่เฮ็ดกิน นอกจากว่าถ้านั่งกินก็นั่งกินร้านอาหารเลยเนาะ ถ้าแกงถุงนี่บ่ค่อยได้ซื้อกิน นี่เด้อ รอแต่ปรุงเนาะบัดนี้เนาะ เตรียมเรียบร้อยแล้ว ยำขาหมูสูตรของหยกเองเด้อนี่ <laughs> ข้อยมักกินใส่ซอสหอยเด้อ แซ่บ รสดีไปหนึ่งคันรส ผงฟุ้งฟิ้งใส่เข้าไป อันนี้น้ำปลานะ 1 ช้อน 2 ช้อน ไม่พอค่อยเติมใหม่ แล้วก็ต่อขั้นตอนต่อไปน้ำตาล ใส่มะนาวไปก่อน โอ้โห นี่ คนหาใส่กันโลดบัดนี้ หอมมากเลยจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้เบิ่งแต่ยำขาหมูเด้อ อย่าเบิ่งหน้าข่อยเด้อ หน้าข่อยเก่า มันค่ำแล้ว เพราะมื้อนี้อากาศมันเย็น ข่อยขี้คร้านทาหน้าทาหนวดเนาะ มื้อนี้ฟ้าวแน่ ตื่นมาแล้วไปประชุมโรงเรียนลูก ประชุมกับครูได้โทรตามเด้อ คุณแม่ลืมจ้ะ คุณแม่วันนี้มาไหม ว่าซั่น อ้าว ลืมเนาะ เสิร์ฟได้เลยจ้ะ พร้อมที่จะกินแล้วนี่ อ้าว ต่อจากนี้จะเป็นเมนูยำตีนนัวเนาะ อันนี้ใส่ปลาแดกลงไปแล้ว ปลาแดกลงไปแล้ว น้ำเชื่อมลงไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ นาวสองหน่วยเนาะ โอ้ย หอม หอมกลิ่นมะนาว จริงเขาต้องใส่หอมแขกเนาะ แต่หอมแขกเขาบ่ได้ซื้อมาเลยบ่ใส่ นี่ ตีนแนวนี้จึงคักเนาะ ตีนเล็บมือนางมันกินบ่ค่อยมีแฮง <laughs> เมนูนี้ตั้งสูตรขึ้นมาใหม่เนาะ ตีนไก่ลอยน้ำปลาแดกเพิ่นว่า ตีนไก่ว่ายน้ำหั้นนะ น้ำกับน้ำปลาแดกเด้อบัดนี้ เทหะลงมาโลด อุ้ย หอม หอมปลาแดกแฮงๆ นี่แหละ บ่ได้กินปลาแดกมันบ่ส่วงนะแต่ละมื้อนะ แล้วแล้วเด้อบัดนี้ สแต็กได้บัดนี้ มาเบิ่งตีนไก่ลอยน้ำ เมนูยำตีนว่ายน้ำ <laughs> ตั้งชื่อใหม่ <laughs> อันนี้ยำขาหมู มากินข้าว พอแล้วเด้อ มันมืด มันมองบ่ค่อยเห็น เพราะว่าถ่ายอยู่ข้างฮ้านเนาะ บ๊ายบาย กินข้าวก่อน